มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พี่แดงจะพามาปลูกผักกาดเขียวปลีจ้า ผักกาดเขียวปลีที่พี่แดงเพาะไว้กำลังงอกงามจ้ะ
อันนี้อาทิตย์หนึ่งจ้ะ มันขึ้นต้นยาวแล้วจ้ะ อันนี้เป็นดินคอมพอสจ้ะ แล้วก็อีกเคิ่งหนึ่งนี่เป็นดินในสวน พี่แดงไปขุดมาจากสวนจ้ะ บัดทีนี้ก็จะผสมเข้ากันเนาะจ้ะ ผสมเข้ากันแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ ผสมแบบอย่างละเคิ่งก็ได้ หรือว่าผสมน้อยเดียวก็ได้จ้ะ
เสร็จแล้วพี่แดงก็จะเอาไปเก็บไว้ในกรีนเฮาส์จ้ะ
พี่แดงใส่กระถางไว้น้อยๆแบบนี้จ้ะ จะย้ายลงไปใส่กระถางใหญ่เนาะจ้ะ อากาศหนาวจ้ะพี่น้อง เป็นดินที่พี่แดงเตรียมไว้แล้วจ้ะ อันนี้เป็นดินถุงคอมพอสที่ซื้อมาแล้วพี่ดินในสวนแบบผสมกัน แล้วก็พี่แดงก็ใส่ปุ๋ยออร์แกนิกไปหน่อยนึงจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง พี่แดงลองปลูกเบิ่งจ้า ตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็เบิ่งว่ามันจะใหญ่บ่เนาะจ้า พี่แดงจะเก็บไว้ในกรีนเฮาส์จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นผักที่พี่แดงปลูกลงกระถางใหญ่แล้วจ้ะ บัดทีนี้ก็จะหดน้ำแล้วรอให้ใหญ่จ้ะ อากาศหนาวค่ะพี่น้อง พี่แดงจะเก็บไว้ในกรีนเฮาส์จ้ะ ผักในกรีนเฮาส์มันก็ยังสดดีอยู่จ้า แต่ข้างนอกมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่จ้า นี่จ้ะ 3 อาทิตย์แล้วจ้ะ มันใหญ่ช้าเพราะว่าอากาศมันเป็นน้ำแข็งข้างนอก แล้วอากาศมันหนาวคักเนาะจ้า นี่จ้า บางต้นกำลังงามจ้ะ นี่จ้ะ อันที่พี่แดงเฮ็ดห้อยๆ ไว้นี่ แมลงบ่ค่อยกินจ้ะ บ่ค่อยมีแมลงจ้ะ พอแต่ปลูกไว้ข้างล่างนี่ แมลงมันมากินใบมันจ้ะ อากาศหนาวๆ มันก็อยู่ในกรีนเฮาส์ นี่จ้ะ มื้อนี้พี่แดงพาเข้ามาเบิ่งในกรีนเฮาส์จ้า ช่วงนี้เป็นช่วงปลายเดือนกุมภาจ้ะ แต่ว่าผักที่พี่แดงเพาะไว้ในกรีนเฮาส์มันก็ยังทนหนาวเนาะจ้า ผักกาดเขียวปลีที่พี่แดงเพาะไว้ประมาณได้เดือนกว่าแล้วจ้ะ สิเข้า 2 เดือนแล้ว เพราะว่าอากาศมันหนาว แต่ว่ามันก็ยังบ่ตายเนาะจ้ะ มันก็ยังแบบว่ารอดอยู่จ้ะ กระถางนี่ใบใหญ่เลยจ้ะนี่ แต่ว่ากำลังจะห่อจ้ะ นี่จ้ะ ช่วงนี้อากาศกำลังอุ่นๆ แดดกำลังดีจ้ะ แต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่ ยามกลางคืนมันก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่จ้า เฮ็ดผักห้อยๆแบบนี้อะ เฮ็ดผักห้อยๆแบบนี้มันให้แบบประหยัดเนื้อที่จ้ะ ว่าเฮามีเนื้อที่น้อยเนาะจ้ะ กะเอาเชือกมาห้อย เพราะว่าให้มันได้มีหลายๆอันเนาะจ้ะ ผักกาดเขียวปลีนี่มันทนหนาวจ้ะ หน้าหนาวมันก็อยู่ได้ หน้าร้อนมันก็อยู่ได้จ้ะ แล้วก็ดูแลง่ายพร้อมจ้ะ อันนี้เป็นการปลูกผักแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง ปลูกแบบว่าเฮามีเนื้อที่น้อยเนาะจ้ะ ก็เอาแนวมาห้อย มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พี่แดงจะพามาเบิ่งผักกาดเขียวปลีที่พี่แดงเพาะไว้จ้ะ เฮ็ดแบบห้อยๆแบบนี้ เฮ็ดง่ายจ้ะพี่น้อง แล้วก็เก็บไว้ในกรีนเฮาส์ ผักกาดเขียวปลีอันนี้มันทนหนาวจ้ะ มันทนหนาว แล้วก็มันก็แบบว่าเวลาหิมะมาหรือว่าเป็นน้ำแข็งจ้ะ มันก็อยู่ในกรีนเฮาส์จ้ะ กรีนเฮาส์พี่แดงบ่มีฮีตเตอร์เด้อจ้ะ บ่ได้ใส่ฮีต แล้วมันก็ปลูกง่ายพร้อมจ้ะ ก็หดแต่น้ำ รออีกประมาณนั้นอาทิตย์หนึ่งพี่แดงก็จะมาตัดจ้ะ
ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แดงแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า